ก็สวัสดีชาว TikTok ทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้พี่เบื่อหวานใจแล้ว พี่ก็เลยจะมากินหวานเย็น แต่นี่คนดูเป็นตัดลง TikTok เลยนะครับ <laughs> วันนี้ดาว TikTok เข้ามาละ ชอบอะไร ชอบน้องครับผม พี่ชอบน้องหมา รักแต่คนอื่นไม่เคยรักตัวเองไงน้องๆเฮ้ย มีไฟสีแดงครับคนดู
And I hope you let me in, let me in, yeah.
สวัสดีครับ ผมแป๋มวัดดวง โอ้เสียงดังลั่นบ้านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่น้องๆหนูๆเด็กกระโปรงถามหา ทั้งใน stream ใน YouTube ในเฟซส่วนตัวใน IG พี่ ในทุกทางที่น้องๆติดตามพี่ได้นะครับ มีคนดูขอมาเยอะมากว่า เฮ้ย พี่แป๋มครับทำครัวเจ๊แป๋มหน่อย ได้ครับวัยรุ่นวันนี้นะครับ กลับมาเข้าสู่รายการครัวเจ๊แป๋มกลับมา on fire อีกรอบนึง ถ้าใครชอบครัวเจ๊แป๋มกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าพัน ไลค์นะครับเออกดไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์นะครับ เพราะว่าวันนี้พี่จะพาน้องชายเขียววัดดงกับแป๋มวัดดวง ไปทานข้าวนอกบ้านตอนดึกดูบรรยากาศนะครับผมพี่จะพาน้องชายพี่นะครับผมไปดินเนอร์โรแมนติกกันนะครับ เราจะไปแบบจูจีสวีทกันหอมแก้มก่อนหนึ่งที โอ้หอมแก้มเนี้ยต้องกดไลค์แล้วนะ หอมแก้มขนาดนี้ต้องกดไลค์แล้วนะครับ เราจะไปโดยใช้ ยู เอฟ โอ ส่วนเมนูอาหารจะเป็นอะไร รอดูนะครับ ตอนนี้ขอไปขี่ ยู เอฟ โอ ก่อน ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้นะครับ คือช่วงรายการล่าท้าผี เราต้องไหว้รายการก่อนนะคุณดู กดไลค์เลยครับผม โอ้โห แต่นี่คนดูเป็นตัดลง TikTok เลยนะครับ วันนี้ดาว TikTok เข้ามาละ เมื่อไหร่เว้ย
บ่ได้อัดที่ดี
อาทิตย์เมียก็ได้เมีย
อัดตอนนี้อัดอยู่
น้องๆครับ แม่ง โอ้ บักสมหล่อ บักสัตว์หมา บักหมาเอ้ย ลืมกดอัดคลิปครับ คลิปนี้แม่งพี่ขอด่าให้หนึ่งที คือน้องชายพี่อ่ะลุกกินไม่ได้เว้ยวัยรุ่น พี่เลยจะเอาน้องชายพี่อ่ะ อ๋อ คอหัก คอหัก ตอนนี้นะฮะ ข้าวกินคำสุดท้ายของเรานะครับผม นี่คือคำสุดท้ายนะฮะ นี่ แซ่บ เป็น ไก่ย่างจิ้มแจ่วนะครับ กดไลค์เลย อืมแล้วก็มีน้องหมามาด้วยนะครับอืมอืม
A few moments later.
ก็สวัสดีชาว TikTok ทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้พี่เบื่อหวานใจแล้ว พี่ก็เลยจะมากินหวานเย็น รอติดตามใน YouTube รายการครัวเจ๊แป๋ม ชิวๆฮะวันนี้เป็นเมนู พุดดิ้ง กับหมูยอนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่ลองกินหมูยอก่อนนะครับวัยรุ่น น้องๆที่อยากให้รายการครัวเจ๊แป๋มทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับ อยากให้พี่ทำเมนูอะไร อันนี้หมูยอ อร่อย เพิ่มโปรตีน ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ น้องๆ เป็นเวลาสองทุ่ม บรรยากาศโคตรดีโคตรชิลอะครับ ชิลๆอ๋อนอนตากลม นอนดู นอนดูดาว นอนดูพระจันทร์ แบบ กินเปล่ากินเปล่า ให้น้องชายพี่กินด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูของหวานนะครับผมอุ๊ย เป็น <laughs> เป็นหวานใจนะครับวัยรุ่น ชื่นใจอร่อยมากนะครับเป็นพุดดิ้งนะครับอันเนี้ย แบบนี้แหละขาวๆ เพื่อความชิลนะครับผมในการกินไปแล้วก็เราจะมาตอบคำถามที่พี่ได้ถามน้องๆใน story ไปนะครับว่ามีคำถามอะไรจะมาถามพี่บ้างนะ เพื่อเพิ่มความจริงความชิลของครัวเจ๊แป๋มนะครับครัวเจ๊แป๋มเราเป็นรายการชิลๆกินได้ทุกเมนู โอ้โหคำถามแรกนะครับทำไมพี่แป๋มถึงเลิกกับแฟนนะครับผม พี่ก็บอกไปแล้วพี่เป็นคนโดนบอกเลิกนะครับคุณดู อืมพี่ขอไม่พูดอีกแล้วนะครับใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปเอาเองนะ ชอบอะไร ชอบน้องครับผมพี่ชอบน้องหมาเฮ้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องคนดูนะครับก็คือน้องหมาพี่ชอบ ทำไมเจ็บแล้วไม่จำอย่างโง่นะครับผมรักตัวเองบ้างรักแต่คนอื่นไม่เคยรักตัวเองไงน้องๆเฮ้ย มีไฟสีแดงครับคนดู นะ เฮ้ยตอนนี้มีไฟสีแดง พี่ไม่รู้ว่าน้องๆเห็นหรือเปล่านะครับแต่พี่จะชิลต่อครับผมเราไม่รีบครับชิวๆชิวๆเหมือนกินอยู่บ้านนะครับ พี่หนูหลับตาแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ โอ้โห ถ้าน้องอยากเห็นอนาคตตัวเองน้องๆลองหลับตาดูนะ อืมมืดสนิท เคยจุดจุดจุดกับผู้หญิงยังอันนี้เป็นเพื่อนพี่ถามนะครับแม่งในหัวถามแต่เรื่องเดียว พี่ก็เคยแล้วนะครับวัยรุ่น หมายถึงแบบพี่อยากเป็นผู้ชายแมนแมนพี่อยากได้เธอมาเป็นแฟน พี่ก็เคยถือของช่วยผู้หญิงแล้วนะครับเคยทำงานช่วยผู้หญิง เบื่อแล้วหวานใจมากินหวานเย็นกับพี่ดีกว่านะทุกคน หนึ่งคำ เปิดขายเสื้อยังคะโอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่มีสาระมากนะครับผมสำหรับเสื้อแคนวัดดวงนะหนึ่งปีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับตอนนี้หมดนะครับเดี๋ยวถ้าได้เสื้อมาแล้วพี่จะถ่ายให้คนดูพี่ดูนะครับเดี๋ยวพี่เอามาถ่ายให้น้องๆดูกดไลค์ให้พี่ด้วย หูแปมใหญ่ไหมโอ้ มันบอกกันไม่ได้ครับ น้องๆต้องลองมาหาพี่ดูนะครับต้องมาดูเองกับตานะครับ พี่ชอบกินอะไรมากที่สุดชอบกินหวานเย็นนะครับผมเนี่ยพุดดิ้งนะครับพุดดิ้ง อืม แซ่บ เริ่มดังตั้งแต่ตอนไหน ตอนที่ลงมือทำครับ ถ้าน้องๆไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับผมอย่าให้คนอื่นตัดสินว่าเรา อย่าให้คนอื่นอ่ะมาชี้ทางเราว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเราล่ะลงมือทำซะนะคนทำไม่พูดคนพูดไม่ได้ทำนะครับลุย สำหรับรายการครัวเจ๊แป๋ม อี พี นี้ก็ต้องจบแล้วนะครับคุณดูกดไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วย เดี๋ยวคืนนี้พี่ขอดูพระจันทร์ก่อนนะครับ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known.